สมชัยฟาดแรงกกต.ออกแบบเลือกตั้งเฮงซวย ผิดพลาดอื้อ ไร้วอลลุ่มแก้ปัญหา นายสมชัยศรีสุทธิยากร ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อ และประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย และอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้ง โพสต์เฟซบุ๊กเรื่อง การออกแบบเลือกตั้งที่เฮงซวย กรณีการจ่าหน้าซองบัตรเลือกตั้งผิดนั้น มาจากการออกแบบการจัดการเลือกตั้งที่ผิดพลาดและหละหลวม ข้อที่หนึ่ง หากไม่พิมพ์บัตรเขตเป็นบัตรโหล ยังมีวิธีการพิสูจน์ และนำบัตรที่ส่งไปผิดเขต นับคะแนนที่เขตที่ส่งไปผิด แล้วส่งผลคะแนนกลับยังเขตที่ถูกต้องได้ แต่เมื่อพิมพ์บัตรโหล จะไม่มีทางรู้ว่าเป็นของบัตรเขตใดเลย ข้อที่สอง กำหนดจำนวนวันและสถานที่ในการลงคะแนนน้อยเกินไป หากมีคนลงทะเบียนมาก ควรเพิ่มวันและกระจายสถานที่ลงคะแนน ไม่ใช่ให้คน สี่ถึงห้าหมื่น คนไปลงคะแนนที่เดียวกัน ข้อที่สาม การอบรมห่วย กปน.ไม่สนใจฟังสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญ บางพื้นที่ บางคนไม่อบรม แต่ตามดูคลิปภายหลัง จึงเกิดข้อผิดพลาด แล้วยังมีการมาย้อน ไม่เห็นมีใครบอก ข้อที่สี่ ขาดกลไกในการกำกับติดตาม และแก้ไขแบบทันทีเมื่อเกิดปัญหาขึ้น ตัวกกต.ทำเป็นแค่เดินทางไปตรวจเยี่ยม ถ่ายภาพ ทำข่าว แต่พอเกิดปัญหาไม่มีวอลลุ่มที่ติดตาม และแก้ไขแบบทันที ปล่อยให้เวลาเดินไปข้างหน้า เช่น ซองที่มีปัญหา ก็เดินตามขั้นตอนส่งให้ไปรษณีย์ ไม่ดึงออกมาแก้ไข ขออภัยที่ต้องออกมาร่วมถล่ม แต่มันแย่มากจริงหลังมีสภา หากมีเสรีรวมไทยเข้าไป เราจะช่วยการตรวจสอบจริงจัง นายสมชัยระบุ ขณะที่คอลัมนิสต์ชื่อดังฟาดแรงกกต.จัดกาบัตรล่วงหน้า ข้อผิดพลาดเยอะ ทั้งที่ถูกทักท้วงก่อนแล้ว ชี้จงใจทุจริตหรือไม่ พิสูจน์ยาก แต่ประมาทเลินเล่อร้ายแรง ถอดถอนได้ นายอธิกิจแสวงบุญ คอลัมนิสต์อาวุโส เจ้าของนำปากกาใบตองแห้ง โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าของคณะกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า สิ่งที่กกต.อ้างว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ เป็นสิ่งที่เล็งเห็นได้ และประชาชนก็ทักท้วงมาก่อนหน้านี้ว่า ทำไมไม่พิมพ์บัตรสสเขต สี่ร้อย เขต ให้ต่างกัน ใส่ทั้งเบอร์ ใส่ทั้งชื่อ ใส่ทั้งพรรค กกต.แม่ก็ยังดันทุรัง พิมพ์บัตรเหมือนกันทั้ง สี่ร้อย เขต ก่อนเลือกตั้งล่วงหน้าก็ทักท้วงกันอื้ออึงแล้วว่า ให้ระวังจะสับสน เพราะบัตรเหมือนกัน ถ้าใส่ซองผิดส่งผิด หรือทุจริตสลับซอง กาผู้สมัครพรรคฝ่ายค้านเขตหนึ่ง ส่งไปนับเขตสอง จะกลายเป็นการวมไทยสร้างชาติ จงใจทุจริตหรือไม่ อาจพิสูจน์ยาก แต่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง ก็ถอดถอนได้